สำหรับละครเรื่องใหม่ของค่ายบ้านละครเรื่องกุหลาบร้ายของนายตะวัน ที่งานนี้พระเอกกันต์ กันตถาวรตื่นเต้นสุดๆ ต้องประกบกับนางเอกสุดฮอตใหม่ดาวิกา แค่ขนาด fitting เสื้อผ้าหน้าผม หนุ่มกันก็ยิ้มหน้าบานเลยทีเดียว
ประกบกับพี่กันครั้งแรกด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่
ตื่นเต้นค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแปลว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย
ดีค่ะ
ครั้งครั้งแรกเหมือนกันครับครั้งแรกเหมือนกันปกติก็เจอกันแค่ที่งานเนาะตามงงตามงาน
อ่า ครั้งแรก ใช่ น้องใหม่รู้กิตติศัพท์พี่กันไหมคะจอมแกล้งเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเห็นเห็น
กองนี้พลาดก็ไม่มีการช่วยเหลือเอาตรงๆผมก็จะเป็นเจ้าของสวนดอกไม้ใช่ไหมครับชอบธรรมชาติ
เป็นคุณหนูค่ะวีนค่ะ ก็จะมีประโยคอย่างแบบ อย่าทำให้โรจีสนะอะไรอย่างงี้
อืม
จะไม่เหมือนใหม่เลยคือคนละอย่างเลยอะรับรองว่าเรื่องนี้จะต้อง comedy มากๆ แล้วก็ต้องสนุกแน่นอนค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ใช่
งานนี้สาวใหม่ดาวิกาที่กลายเป็นนางเอกหนังร้อยล้านไปแล้ว เจ้าตัวก็ออกอาการปลื้มสุดๆ แถมบอกว่าหนังก็เตรียมโกอินเตอร์อีกด้วย